สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ธอส ทำให้คนไทยมีบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการห้าเช้าเล่าเรื่องนะครับเช้านี้อยู่กับผมยศและก็น้องดาวครับสวัสดีน้องดาวด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ยศค่ะ
เอาละครับวันจันทร์แบบนี้ครับมาติดตามสถานการณ์ข่าวสารการมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับไปดูเรื่องแรกกันหน่อยคุณผู้ชมครับเรื่องระหว่างคุณครูกับลูกศิษย์ครับซึ่งคุณครูท่านนี้นะครับตั้งใจในการสอนเด็กนักเรียนของตัวเองมากไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตามหรือตัวเองจะทำได้หรือเปล่านั้นแต่มีความมุ่งมั่นครับในการที่จะพยายามสอนลูกศิษย์ของเธอให้ได้แน่นอนว่าคุณครูตชดท่านนี้นะครับพยายามจะสอนภาษาอังกฤษให้กับลูกศิษย์ของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ อืม
เดี๋ยวดูภาพความพยายามกันครับว่าคุณครูท่านนี้มีความพยายามในการสอนมากน้อยแค่ไหนไปชมกันครับ
Sit down. Okay, it's okay. So guys, guys, we will start the new chapter. Ponchai, can you come here? Ah, it's okay, it's okay. You sit down. Uh, Kelta, can you come here? Kelta and Adunwit, come here. You two come here. No, no talking. Okay, guys. Guys, this is we will say.
Being a teacher here, like you have to do everything. Cook on your cook by your own. And just now I finished cleaning my kids' mattress. Here are my kids' mattress. And actually it's not it's not my responsibility to clean the mattress, but I just saw I just do it for my kids
นี่ฮะ คุณผู้ชมครับอย่าง ที่บอกไปว่าคุณครูท่านนี้นะครับพยายามจะสอนลูกศิษย์ของเขาเองเนี่ยพูดภาษาอังกฤษทุกคำเลย
because
ค่ะ
แม้ว่าเด็กๆนะครับจะยังไม่สามารถพูดได้แต่เด็กๆนั้นเข้าใจทุกคำนะ
ใช่เพราะ ค่ะ เพราะดูหน้าเด็ก ๆ แล้วนะ แบบมีความสนใจกับคุณครูในสิ่งที่คุณครูเขาพูดมากเลยนะคะ
อืม ใช
แบบดวงตานี่คือเป็นประกายมากเลยเด็กน้อยทุกคน
่ แล้วก็ให้ความร่วมมือนะให้ความร่วมมือกับคุณครูทุกคำเลยนะครับไม่ว่าคุณครูจะสั่งให้ทำอะไรก็ตามแต่แน่ๆเลยสิ่งที่เด็กนักเรียนทุกคนสามารถพูดได้คำง่ายๆก่อนเริ่มต้นเบสิกเลยคือไม่ว่าคำว่า
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
thank you อ่ะ good morning หรือว่า
อืม
smile หรือว่า sit up อะไรแบบนี้หรือว่า
ค่ะ
sit down เงี้ยก็สามารถที่จะฟังเข้าใจและสามารถทำตามได้หมดเลยนะครับนี่ก็คือความพยายามนะ
หลังอืมใช่ แล้วหลังจากคลิปนี้นะคะ มีการเผยแพร่ออกไปค่ะ เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาให้กับโลก Social ชาวเน็ตค่ะเข้ามาต่างชื่นชม แล้วก็ทึ่งในความสามารถของคุณครูนะคะ
อืม
ที่ โอ้โฮคุณครูเอาใจใส่แล้วก็ดูแลเด็กนักเรียนเนี่ยดีมาก
พยายามนะพยายามมากเลย
ๆ เลย ถึงแม้ว่านักเรียนนะคะ ในห้องเรียนน่ะสังเกตว่าจะมีไม่เยอะ
ครับ
แต่เรียกได้ว่าเป็นการสอนที่มีคุณภาพแน่นอน
อืม
ชาวเน็ตให้ความคิดเห็นค่ะ ชื่นชมครูนะคะ ไม่ บอกว่า แบบนี้แหละไม่ต้องไปจ่ายค่าเทอมแบบแพงๆ ไม่ต้องมีชุดไปโรงเรียนใส่กันแบบหรูหราแต่เป็นคุณครูที่มีคุณภาพแบบนี้แหละที่สังคมต้องการเออค่ะ
ครับ ใช่แล้วนะครับอย่างที่บอกไปว่าจริงๆ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่สถานที่ไหนนะครับ แต่ว่าคุณครูท่านนี้เองเขามีความตั้งใจครับ
ค่ะ
ในการที่จะสอนเด็กนักเรียนของเขาทุกๆ คนนะครับให้เข้าใจและสามารถที่จะสื่อสารภาษาอังกฤษได้ อย่างที่บอกไปนี่คือเริ่มต้น แม้ว่าเด็กๆนั้นจะยังพูดไม่ได้นะตอนนี้
ค่ะ อืม
แต่เชื่อว่าอีกหน่อยจะสามารถพูดได้ได้ และก็พูดได้คล่องมากๆแน่นอน่นะฮะ
ใช เนี่ยนะคะ ก็ต้องฝึกกันตั้งแต่เล็ก ๆ เลยค่ะ ซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่สำคัญที่เด็กทุกคนเนี่ยจะต้องมีจะต้องได้แล้วนะคะ
จะต้องได้นะตอนนี้ ใช่ครับ
อ่ะไปดูอีกเรื่องนึงค่ะ เรายังอยู่ในเรื่องของโรงเรียนอยู่ เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารัก ถ้าใครดูคลิปนี้เนี่ยต้องยิ้มไปตามๆกันเลยค่ะ มีคุณครูท่านหนึ่งนะคะ มีการใช้ TikTok ค่ะ โพสต์คลิป แล้วก็มีการบรรยายใต้คลิปด้วยนะคะ บอกว่าเอาไก่มาโรงเรียนค่ะ โดยครูเนี่ยบอกว่าเด็กนักเรียนเนี่ยเอาไก่ใส่กระเป๋ามาโรงเรียนโดยครูบอกว่าโอ้โห
เออ เอามาทำไมเนี่ย
เอาไก่ใส่กระเป๋ามาโรงเรียนเนี่ยเอามายังไงเดี๋ยวต้องไปดูคลิปกันนะคะ
ครับ
ไปดูกันค่ะ
เต้เอาอะไรมาลูก เอามาทำไมอ่ะ ไหนขอดูหน่อยดิ ไหนเปิดดูดิ เดี๋ยวเร็วเถอะแล้วมันไม่ตายอ่ะ เนี่ยไปได้หมดเลย นั่นแหละที่ น่ารักเหรอครูครับ โอ้โห
โอ้โห นี่นะคะ ปกติแล้วถามพี่ยศก่อนเคยเจอเพื่อนเอาอะไรสุดแปลกไปโรงเรียนบ้างคะ
ครับ เอาอะไรแปลกๆมาเหรอ มีเพื่อนสมัยเรียนเอาแมงมุมมาครับมาเลี้ยงแมงมุม
ใช่ แมงมุมใช่ไหมยังเคยเจอนะคะ
ใช่
ในโซเชียลอาจจะเป็นแมงมุมจะเป็นน้องหมาหรือว่าน้องแมว
ครับ
แต่ว่าคลิปนี้ค่ะ แปลกใหม่ไม่เหมือนใครเลย คือเอาไก่นะคะ ลูกเจี๊ยบมาโรงเรียนค่ะ
ยังแบบตัวเล็กๆอยู่เลยนะ
ตัวเล็กๆ โดยคลิปนี้เนี่ยคุณครูนะคะได้มีการถามน้องนักเรียนค่ะว่าเอาอะไรมาโรงเรียน แล้วนักเรียนเนี่ยก็เลยตอบครูว่าผมเอาไก่มาโรงเรียนครับ
อืม ใช่นะครับ
แล้วคุณครูเนี่ยก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อเลยนะคะ บอกว่าขอดูหน่อย
ครับ
ตอนแรกเด็กก็เหมือนจะมาให้ดูนะ พอสุดท้ายให้ดูแล้วครูก็ถึงกับตกใจแล้วก็บอกว่าเอามันออกมาลูกเดี๋ยวมันตายเพราะว่าตัวมันเล็กมากเลยนะ
ใช่ อืม จริง มันตัวมันเล็กมากๆ และที่สำคัญคือน้องใส่ลงไปในกระเป๋าแล้วก็ปิดซิปด้วยนะฮะ
ค่ะ ใช
ก็เลยกลั่วว่าเดี๋ยวจะจะตายหรือเปล่า ก็เลยเอามา แล้วก็ให้ใส่ลงไปในถังแบบนี้ระหว่างที่นั่งเรียนไปนั่นเองแต่แต่ว่า
ใช่
เราจะได้ยินเสียงเพื่อนในคลิปด้วยนะบอกว่าครูมันอยู่ในกระเป๋า
ค่ะ
มันอยู่ในกระเป๋า เหมือนฟ้องครูด้วย
ใช่ แล้วคือคุณครูถามด้วยนะคะว่าเอามาทำไม เอามาให้กับใคร
เออ ครับ
น้องนักเรียนตอบว่าเอามาให้เพื่อนครับ ไม่แน่นะว่าคนที่เราเอามาให้นะไปบอกครูเองหรือเปล่าว่าเอาไก่มานะ
อืม ใช่ หรือว่าจะเอาไปให้สาวหรือเปล่า จีบสาวด้วยวิธีการให้ไก่ทั้งตัวแบบนี้เลย
เออ น่ารักนะคลิปนี้นะคะก็มีการแชร์ออกไปในโลกโซเชียลกันอย่างล้นหลามเลยค่ะมีคนเข้ามาชมแล้วก็แซวอย่างมากมายเลยนะคะ
เออ ครับ
บอกว่า เจ้าของฟาร์มไก่ค่ะอนาคตเนี่ยเป็นประธานบริษัทได้เลยนะ
อืม
นอกจากนี้ค่ะมีคนแชร์ประสบการณ์มากมายเลย อย่างที่ดาวบอกเลยว่าหลายคนเห็นก็แค่แมว
ใช่
น้องหมา
เออ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นลูกเจี๊ยบ แต่ต้องถามนะคะว่าถ้าเราเอาใส่ไว้ทั้งวันลูกเจี๊ยบไม่ร้องหรอ
ครับ
มันจะแบบจิ๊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 บใช่ไหมคะ
จริง ๆมันก็ร้อง มันก็ร้องแหละนะครับ แต่ว่ามันก็คงยังแบบว่าเสียงเล็ก
อืม
ๆ นี่นะครับ มันก็อาจจะเสียงคล้าย ๆ กับเสียงนกข้างนอกหรือเปล่า เพราะว่าโรงเรียนเองก็อยู่ใกล้
อื ม
ๆ กับเวลาที่นกมันบินผ่านด้วยเหมือนกัน
อา
ก็อาจจะใกล้เคียงกันไป ถูไถกันไปแบบนี้ แต่ว่า
ค่ะ
ต้องบอกน้องว่าเอาออกมาดีกว่าครับอย่าเดี๋ยว
ใช่ค่ะสงสารนะ
เพราะเดี๋ยวว่ามันขาดอากาศหายใจตายได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
อ่ะ ไปดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมครับ เรื่องนี้ก็ยังอยู่กันที่โรงเรียนกันปกติแล้วต้องถามดาวว่า
ค่ะ
ตอนที่เรียนเคยทำตารางสอนไหม เคยจัดตารางสอนอะไรแบบนี้บ้างไหม
อืม ก็เคยแค่ใส่แค่ตารางว่าอาวันนี้เนี่ยเรามีวิชาเรียนต้องเรียนอะไรบ้างแค่นั้นเองเลยธรรมดาเลยอืม
อืม ต้องมีแค่นั้นเองเนาะใช่ไปดูวิธีใหม่กันดีกว่าคุณผู้ชมของเด็กนักเรียนกลุ่มนี้ครับ ของคนนี้เลยเขามีวิธีการจัดตารางสอน หรือการทำตารางสอนของตัวเองในรูปแบบใหม่ คือไม่ต้องใส่ชื่อวิชาฮะแต่
ค่ะ อ้าว แล้วใส่อะไรคะ?
ใส่หน้าของครูผู้สอนวิชานั้นๆเลย อ่ะ เป็นยังไงเดี๋ยวลองดูคลิปนี้ครับ
เออ
ทุกคนบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั้น
อืมค่ะ
นี่ฮะคุณผู้ชมครับตารางสอนแบบนี้เคยเห็นมาก่อนไหมฮะ
ไม่เคยค่ะ ตอนแรกเนี่ยเห็นนึกว่าเครือญาตินะคะ จัดทำแบบเครือญาติบัญชีเครือญาติหรือเปล่า
<laughs> เหมือนเป็นรูททรีอะไรแบบนี้เนี่ยที่บองบอกออกมา
ใช่
แต่ว่านี่คือตารางสอนครับของเด็กนักเรียนที่เขาทำในห้องห้องเรียนนี้ ว่าคุณครูแต่ละท่านหน้าตาแบบไหน
อืม ค่ะ
สอนวิชาอะไรนี่คือเด็กนักเรียนรู้กันอยู่แล้ว แต่ก็คือจะได้รู้กันไปเลยว่าอ๋อคุณครูท่านนี้สอนห้องของเราแน่นอน
ค่ะ แค่ไปมองหน้าก็คือรู้เลยว่า โอ้โฮ วิชานี้โหดแน่นอน เห็นหน้าก็คือให้กลัวเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ เนี่ยคุณครูเห็นเห็นเห็นอันนี้แล้วนะครับ คุณครูเขาก็ยังบอกด้วยนะบอกว่าเออเด็กนักเรียนมีไอเดียดีนะ และที่สำคัญยังชมด้วยครับ
ค่ะ
บอกว่าเด็กนักเรียนทำสวยน่าจะเลือกรูปคุณครูออกมาดีหรือเปล่านะฮะ
อืม ใช่ ถือว่าเลือกรูปเนี่ยถูกใจนะ ครูชอบ
อืม
ครูปลื้ม
ใช่นะครับ แต่อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมฮะวิธีการทำตารางสอนของแต่ละคนเนี่ยมันก็มีหลากหลายกันไป
ค่ะ
แต่ว่าวิธีนี้เองเนี่ยตอนนี้ถูกพูดถึงกันเยอะมากๆเลย เพราะถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆ จะได้คือเด็กนักเรียนก็จะได้สามารถจำหน้าคุณครูผู้สอนของตัวเองได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ
ใช่ อืมคือเรื่องนี้นะคะ หลังจากที่มีการโพสต์คลิปลงใน Social แล้วนะคะ คนก็มีการคอมเมนต์กันมาอย่างล้นหลามเช่นเดียวกันค่ะ บอกว่าชื่นชมไอเดียของเด็กนักเรียนนะ
ครับ
ที่บางคนนะคะอาจจะไม่ค่อยสนใจเรื่องของการเรียนเท่าไหร่
อืม
โดยเฉพาะบางคนเนี่ยไม่รู้ด้วยนะคะว่าวิชานี้เรียนกับคุณครูอะไรอาจจะจำหน้าผ่านๆ
ครับ เออ
เพราะว่าจะมีคุณครูหลายคนและเด็กบางคนค่ะ
ใช่
ในโรงเรียนบางโรงเรียนเนี่ยเขาเดินเรียนเขาก็ไม่ได้มีการที่ครูอ่ะที่จะไม่ได้มีการเข้ามาหาตัวเองโดยตรง
ใช่
เราต้องไปเข้าหาคุณครูนะคะบางคนไม่รู้จักหน้าคุณครูเลยด้วยซ้ำ
ครับ อืม บางคนบางคนจำไม่ได้เลยนะว่าคุณครูท่านนี้สอนเราด้วยเหรอ
ใช่
เคยสอนเราด้วยเหรออะไรแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นการย้ำเตือนนะคะ คุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดี ใครที่มีไอเดียจะทำตารางสอนเนี่ย ตารางเรียนเนี่ยสามารถเอาไอเดียนี้ไปทำตามได้นะ
ครับ ใช่นะฮะ แต่ว่าก็เลือกรูปคุณครูดีๆหน่อยแล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยวคุณครูจะโกรธเอาได้นะฮะ
ค่ะ อ่ะคุณผู้ชมคะพาไปดูอีกเรื่องนึงค่ะสำหรับใครนะคะที่สร้างบ้านแน่นอนว่าการสร้างบ้านแต่ละทีเนี่ยมักจะเกิดปัญหาตามมาค่ะ
อืม
เป็นกรณีที่สถาปนิกเนี่ยมีการออกแบบบ้านอย่างสวยงามเลยแต่ว่าแบบบ้านเนี่ยดันไปขัดใจสินแสแบบนี้ทำยังไงต้องมีการแก้บ้านหลายรอบเลยนะคะมีการทำหลายขั้นตอนซึ่งถือว่ายุ่งยากกว่าแบบเนี่ยจะออกมาตรงสวยถูกใจทั้งเจ้าของบ้านสถาปนิกวิศวกรหรือว่าสินแสเองแต่คุณผู้ชมคะปัญหานี้ค่ะจะหมดไปเลยนะคะถ้าคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้โดยคลิปนี้นะคะมีการโพสต์ภาพจาก
เออ จริง
Facebook ค่ะของคุณชยกูลชัยศักดิ์คุณค่ะเขาได้เผยแพร่ให้เห็นถึงทางออกของปัญหานี้ทำยังไงคะนั่นก็คือการให้สินแสเนี่ยมาตรวจหน้างานซะเลยไม่ต้องแก้ไขเยอะเออเป็นการจบปัญหาตั้งแต่ต้นทางเลย
เออ ครับ ถูกต้อง
ไม่ต้องไปให้มาตรวจบางคนนะคะก็จะมีการสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยออกแบบเรียบร้อยข้อให้สินแสเนี่ยมาตรวจพอผิดหลักฮวงจุ้ยก็ต้องมีการทุบมีการรื้อกันอีกถือว่าเนี่ยเรียกเสียงฮือฮาได้ในการโลกในโลกโซเชียลเลยนะ
ครับ ก็ต้องมีการแก้กันไป คือจริงๆต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยคือปฏิเสธไม่ได้เลยคุณผู้ชมว่าการจะสร้างบ้านครั้งหนึ่งเองเนี่ยทุกคนล้วนจะ
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันในการที่จะต้องดูฮวงจุ้ยกันก่อนว่าตำแหน่งมันดีไหมบ้านแปลนแบบนี้มันโอเคหรือเปล่าเชื่อว่าหลายๆคนสถาปนิกหลายๆคนเองอาจจะขัดใจกับสินแส
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่มันปฏิเสธไม่ได้ว่าตอบโจทย์ของยุคปัจจุบัน
ใช
สถาป่นิกณปัจจุบันเองหลายคนก็ไปเรียนวิชาฮวงจุ้ยกันด้วยเหมือนกัน
อืมจริงเหรอคะ
จะได้ตอบโจทย์เรื่องเดียวกันไปเลยทีเดียวจะได้สามารถออกแบบแบบสวยๆรวมไปถึงถูกหลักฮวงจุ้ยแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ
โอ้โฮ ใช่เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยใครที่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะเพราะว่าหลายคนเนี่ยถือว่าถ้าทำตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยการงานรุ่งเรืองทรัพย์เงินทองไหลเงินทองไหลเข้ามาเทมาเลยแล้วก็
จริง ครับ อืม ใช่
ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จคือบางคนน่ะเชื่อในเรื่องแบบนี้
คืออย่างมากนะฮะในเบื้องต้นนะคือมันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าไม่เราไม่รู้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้เลยคือว่าเราสบายใจแน่นอนในการที่พอเราดูไปแบบนั้นแล้วมันดีแบบนี้มันถูกหลักแบบนี้แสงสาดปลอดโปร่งลมมันโฟลว์แบบนี้นี่เรารู้สึกดีไว้ก่อนก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีแล้วด้วยเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ใช่คือเรื่องนี้นี่คือเป็นการตัดปัญหาตั้งแต่ต้นลมเลยเอาสินแสมานั่งเองเลย
อืม มานั่งตรวจงานเลย
ดูในคลิปนี้นะคะหลายคนแซวนะบอกว่านี่สินแสหรือว่าพระถังจำสั่งกันแน่นะคะโอ้โฮ
ใช่นะพระถังซัมจั๋งนะก็ก็บอกว่าเป็นแบบเซลล์ๆกันไปครับเพราะว่าการแต่งตัวเองก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ
ค่ะ ใช่อะก็เป็นการคอสเพลย์แบบตลกๆนะก็ไม่ให้ใครเครียดกันค่ะ
ใช่ ใช่แล้วนะครับเอาละครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามีอีกหลากหลายประเด็นเลยแต่ละเรื่องเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมครับว่าเป็นเรื่องลี้ลับทั้งนั้นเลยเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าครับ
ค่ะ
บางอย่างอาจมองไม่เห็นด้วยตา แต่รับรู้ได้ เหมือนน้ำดื่มสิงห์ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงมั่นใจว่านี่แหละคือความสดชื่นที่ใช่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
คุณภาพชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากอะไร
ต้องให้ลูกค้ามากินในร้านเยอะๆสิ
มีลูกค้าให้รับส่งทุกวันครับ
ต้องมีลูกค้าเข้าเยอะๆ จะได้มียอดขายปังๆ
ผมลืมเหมาตังมาพี่ ไม่เป็นไรครับปากซอยแค่นี้เอง
คุณภาพชีวิตที่ดี เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อยู่ที่ไหน และอาชีพอะไร ขอเพียงเราทุกคนทำหน้าที่ตัวเอง และมีความเชื่อ เชื่อว่าคุณภาพชีวิตที่ดี เริ่มต้นได้ที่ตัวคุณพรรคการเมืองดี การเมืองดี บ้านเมืองดี กองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมือง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของผลไม้แน่นอนว่าราชินีของผลไม้คือมังคุดเป็นผลไม้ชื่นชอบของใครหลายๆคนโดยเฉพาะคนไทยหลายๆคนที่ชื่นชอบเพราะว่ามันมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะครับกินแล้วรู้สึกสดชื่น
ค่ะ อืม ค่ะ ใช
ยิ่งถ้ากินต่อจากทุเรียนด้วยแล้วเนี่ยโอ้โหมันสดชื่นเหลือเกินมันเย็นฉ่ำมากนะฮะ
่ โอ้โฮหวานกลมกล่อมมาตัดเลี่ยนของทุเรียนได้เลยนะคะ
ใช่แล้วแต่ทีนี้ครับสื่อสังคมออนไลน์ของประเทศจีนคุณผู้ชมครับพอพูดถึงมังคุดปุ๊บทุกคนร้องอีขึ้นมาทันทีเลย
อุ๊ยทำไมอะคะ?
เพราะวิธีการกินของเขาครับมันแปลกแหวกแนวสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมแปลกแหวกแนวขนาดไหนเดี๋ยวขอภาพขึ้นมาเลยคุณผู้ชมฮะคือปกติแล้วถ้าพูดถึงเรื่องของมังคุดเวลาที่เราจะกินเนี่ยก็คือเราจะต้องปอกเปลือกออกมาก่อนใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ลองสังเกตในภาพดีๆฮะว่าวิธีการกินของชาวจีนเนี่ยที่เขาไปกินเนี่ยเขากินยังไงฮะเห็นมันแปลกๆไหมฮะ
ค่ะ เออ ใช่ค่ะ
เขากินเหมือนกับแอปเปิลฮะคือเขากัดเปลือกด้านนอกออกไปแบบนี้เลยเขาเลยบอกว่าทำไมมันขมขนาดนี้ล่ะทำไมมันฝาดขนาดนี้
อุ๊ย ค่ะ โอ้โฮ คือ
จนหลายคือ
ค่ะ กิน กินเปลือกเนี่ยดาวเคยแบบอาจจะพลาดไปโดนนิดหนึ่ง คือลิ้นเราฝาดเลยนะคะ
ขมนะ ใช่เพราะมันมียางด้วยคุณผู้ชมซึ่งยางถ้ามันเยอะออกมามากๆเนี่ยมันอาจจะกัดบริเวณปากของเราหรือว่าเนื้อเยื่อได้เหมือนกันนะทีนี้หลายคนครับมีการแชร์กันเกี่ยวกับเรื่องของการกินมังคุดเนี่ยนี่คือสังคมออนไลน์ของจีนนะเขาเล่าเลยบอกว่าเนี่ยเธอเนี่ยเก็บเงินซื้อมังคุดมา
ใช่ค่ะ
สองถึงสาม ลูกขอเตือนทุกคนเลยไม่ให้ตกหลุมหรือว่าโดนหลอกอย่างเธอครับก็คืออย่าซื้อมาเลยมันกินยากมันกินลำบากแถมมันไม่อร่อยด้วยมีอีกรายหนึ่งเขาบอกว่าฉันไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยว่าทำไมคนจำนวนมากถึงชอบกินมังคุดซึ่งมันทั้งขมแถมมีราคาแพงด้วย
ค่ะ เออ อยากจะรู้จริง ๆ ว่าในประเทศจีนมีคนบอกไหมคะว่าตัวเนื้อในมันเนี่ยอร่อยมาก
ใช
คุณล่องไปสัมผัสเนื้อในข้างในของมันที่เป็นสีขาว ๆ คุณจะรู้เลยว่า
อืม
โอ้โฮ มันอร่อยขนาดไหนลืมความกินของเปลือกทุเรียนไปได้เลยนะ
ครับ จริง คือคือจริงๆแล้วเนี่ยคือมีอีกคนนึงเขาก็บอกเหมือนกันบอกว่าคำแรกมันอาจจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ลองกัดไปอีกสักคำสองคำเจอเม็ดสีขาวและถึงจะพ้นพบความอร่อย
ค่ะ ค่ะ เออ
แต่อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมครับว่าจริงๆแล้วการกินมังคุดเนี่ยคือคนไทยรู้กันอยู่แล้วว่าจะต้องปอกเปลือกที่มันเป็นส่วนสีม่วงนี้ออกไปก่อนแล้วก็ค่อยกินเม็ดสีขาวข้างใน
ค่ะ ใช่
ซึ่งก็จะได้รสชาติความหวานฉ่ำของมังคุดนั่นเองนะฮะ
ใช่ก็อาจจะเป็นวัฒนธรรมของคนจีนหรือเปล่า ที่เขามีการกินแบบนั้นเราก็ไม่อาจจะไปก้าวล่วงได้นะ
ซึ่งจริงๆว่าคือ อาจจะไม่ใช่วัฒนธรรมของเขาหรอกเขาอาจจะไม่รู้วิธีการกินมากกว่านะฮะ
ค่ะ เออใช่ แต่น่าจะมีคนบอกนะคะ คือเรื่องนี้เนี่ยชาวเน็ตนะคะ ก็มีการเผยแพร่มังคุดของพวกเขาให้เห็นค่ะเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
ว่ามังคุดมันไม่อร่อยจริงๆ เห็นภาพเนี่ยคืออย่างที่เห็นเลยนะคะ
อืม
ว่ามันตกใจมาก เพราะว่า
เออ
คือพวกเขาอะกัดกินมังคุดทั้งเปลือกเลยในลักษณะเหมือนกับการกินแอปเปิลอย่างที่พี่ยศบ่อก
ครับ ใช
มันขมค่ะ เขาก็บอกว่ามันไม่ได้กินเนื้อข้างในมันเป็นเหตุที่ทำให้พวกเขาคิดว่าเอ๊ะมันขม
อืม มันไม่อร่อยอะไรแบบนี้นะครับ
ใช่คือจริงๆมันก็ขมจริงๆแหละ ถ้าใครกินได้คือต้องยอมนับถือเลยนะคะ เพราะว่ามันมีตัวยางด้วยนะคะแล้วก็อ่า
จริง ตัวยางด้วยความขมความเฝื่อนของของตัวเปลือกมันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น่
ใช
ต้องอย่ากินเปลือกฮะกินเฉพาะเนื้อด้านในสีขาวอย่างเดียว
ค่ะ ต้องกินเนื้อข้างในนะ คนจีนค่ะ ใครที่ดูข่าวนี้อยู่ อ่ะ หรือว่ามีเพื่อนเป็นคนจีนเอาคลิปนี้
อืม
เอาข่าวนี้ไปบอกเพื่อนได้นะ
ไปเล่าหน่อยว่าวิธีการกินเป็นยังไงเนาะ
ใช่ค่ะว่ามังคุดเนี่ยมันอร่อยจริงๆ ล- ลองไปสัมผัสเนื้อข้างในมันดูหวานฉ่ำแน่นอน
ใช่และจะค้นพบความอร่อยของราชินีผลไม้อย่างมังคุดแน่น่
ค่ะ ใช
อนนะครับอ่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมครับเรื่องนี้อาจจะดูเหมือนลี้ลับสักหน่อยนะ
ค่ะ
ปกติแล้วแน่นอนว่าเราสั่งของของก็จะต้องมาถูกส่งที่บ้านก็จะต้องมีคนคอยรับของอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ
อ่ะ ใช่ค่ะ อืม
โดยเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับที่บ้านหลังหนึ่งเนี่ยมีไรเดอร์เขาไปส่งของครับเขาส่งเป็นประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
คนที่ออกมารับของเนี่ยก็คือเป็นคุณยายท่านหนึ่งซึ่งจะออกมารับของเป็นประจำแต่มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเขากลับรู้สึกแปลกๆครับว่าทำไมถึงไม่ยอมออกมารับของสักทีก็เลยโทรไปหาหลานของตัวเองจนได้ความครับว่าสุดท้ายแล้วยายที่มารับของอยู่ทุกวันนั้น
อา อืม ค่ะ
ยายท่านเสียชีวิตไปแล้วคุณผู้ชมฮะ
เฮ้ย
โดยเหตุการณ์ครั้งนี้ครับคือมีการเปิดเผยออกมาบอกว่าไรเดอร์เนี่ยก็คือมาส่งของเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีคุณยายท่านหนึ่งเนี่ยคือคือนางฉานะครับอายุ
ค่ะ ค่ะ
แปดสิบเอ็ด ปีก็จะออกมารับของทุกวันครับก็จะมีการสนิทสนมกับไรเดอร์นะครับเพราะว่ามีการพูดคุยกันตลอดเวลาเลยเพราะว่าหลานเนี่ยสั่งของมาส่งบ่อยมากทุกๆวันเลยจนกระทั่งอยู่วันหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมครับคือพนักงานส่งของเนี่ยเขาก็มาส่งของเขาก็มองเข้าไปในรั้วบ้านอ่ะก็เห็นคุณยายเดินอยู่ในบ้านเป็นปกติเลยเขา
ค่ะ อุ๊ย เดินอยู่ในบ้านค่ะ
ใช่ฮะเขาก็เลยมีการบีบแตรไปสองครั้งเพื่อเป็นการทักทายก่อนเหมือนเป็นการเรียกคุณยายให้คุณยายเขาได้ยินด้วยนะครับพอสักพักหนึ่งก็ไม่เห็นออกมาสักทีก็เลยมีการตะโกนเรียกเข้าไปครับบอกคุณยายคุณยายออกมารับของหน่อยอ่ะ
อา ค่ะ อา
ก็ไม่เห็นเดินออกมาสักทีฮะเห็นเดินหันหลังเดินไปเดินมาอยู่ภายในบ้าน
ค่ะ คือเจอ ตอนไปเนี่ยไรเดอร์เจอตัวคุณยายถูกต้องไหมคะ?
ใช่ฮะเจอเดินอยู่ในบ้านแบบตัวเป็นๆเลยคุณผู้ชม
แต่ว่าไม่ยอมออกมารับของ
ถูกต้องและสิ่งที่ไรเดอร์เขาไปส่งหรือว่าพนักงานส่งของไปส่งคือกลางวันแสกๆเลยคุณผู้ชมฮะแบบฟ้าสว่างแบบนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพนี้เลยจังหวะนั้นพอเริ่มแปลกๆครับเขาก็เลยโทรไปหาหลานที่เป็นคนสั่งของ
อืม ค่ะ อา
บอกว่าเอ๊ะทำไมคุณยายไม่ออกมารับของเหมือนปกติเลยเห็นเดินอยู่ในบ้านเนี่ยเดินไปเดินมาอยู่นั่นแหละไม่ยอมออกมารับของสักทีทีนี้หลานเนี่ยบอกกับพนักงานส่งของไปคุณผู้ชมครับบอกว่า
ค่ะ อา ค่ะ
เอ่อ ตอนนี้คือคุณยายไม่ได้อยู่บ้าน
ค่ะอยู่ไหนคะอุ๊ย
คุณยายอยู่ที่วัดนะฮะ แล้วก็คุณยายเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ค่ะโอ้โฮ
เออคุณผู้ชม คือนี่คือเรื่องจริงนะที่เกิดขึ้น
ขนลุกเลยนะคะ
คือสิ่งที่พอ พอเป็นแบบนี้ครับ โห พอว่าฟังแบบนี้ปุ๊บแน่นอนฮะ พนักงานส่งของขนลุกซู่ขึ้นมาทันทีเลย แต่ยังไม่เชื่อนะว่ายายเสียชีวิตจริงๆครับ
ค่ะ
แต่สุดท้ายเขาก็ยืนยันนะว่าเขาเห็นจริงๆอ่ะ เขาเห็นคุณยายเดินอยู่ในบ้านจริงๆ
ใช่ เรื่องนี้เนี่ยไรเดอร์ก็ไม่เชื่อทำไงคะ ก็เลยไปเอาพัสดุเนี่ยไปส่งที่วัดไปพิสูจน์ให้เห็นกันอย่างจะๆเลย
ครับ
เอาพัสดุค่ะไปส่งที่วัดหนองตะแบกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ
เออ
ไปพิสูจน์ด้วยตาว่ายายเสียแล้วจริงๆเมื่อไปถึงนะคุณผู้ชมปรากฏว่าเจอศพของคุณยายจริงๆค่ะ
ครับ
มีการ
เออ ตั้งสวดอภิธรรมอยู่นะ
ตั้งอยู่ที่ สวดอภิธรรมอยู่ที่วัดนะคะ เรื่องนี้ก็เลยขนหัวลุกขึ้นมาทันที คิดในใจว่าอ้าวแล้วที่เจออยู่ในบ้านนั้นใครล่ะใครที่เราบีบแตรแล้วหันมามองหน้ากันสบตากันแต่ไม่ยอมเดินออก่มา
อืม ครับ ใช
นั่นคือใคร คือเรื่องนี้นะคะ ก็คิดแต่ในใจว่าอ่ะ เอาพัสดุมาส่งแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นการเพราะว่าตนเนี่ยรู้จักกับคุณยาย
อืม
เคยทักทายคุณยายตามปกติ
ครับ
อาจจะเป็นคิดว่าเป็นการสั่งลาหรือเปล่าในเรื่องนี้นะคะไรเดอร์คนนี้ก็เลยบอกคุณยายว่าขอให้ไปสู่สุคตินะในเรื่องนี้ค่ะ
เออ ใช่ ใช่แล้วนะครับ
ก็เลยยืนยันว่าแต่ว่าไรเดอร์คนนี้นะคะ ก็มีการยืนยันค่ะว่าตนเองเนี่ยเห็นคุณยายจริงๆใช่กลางวันแสกๆด้วย
เขาเห็นไปกับตาจริงๆ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละคนต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ถูกต้องนะครับซึ่งหลานของคุณยายท่านนี้ครับ ก็คือคุณนางสาวสุภาวดีนะครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ปีก็เล่าให้ฟังครับ บอกว่าคุณยายเนี่ยคือเป็นอย่างตัวเองเสียชีวิตจากการโดนผีอำ เวลาที่ผ่านมาเนี่ยคุณยายมักจะมีอาการคือนอน
อา
นอนละเมอบ้าง ร้องบ่นฮึมฮัมบ้าง เวลาตนเนี่ยได้ยินเสียงคุณยายเรียกแบบนี้ ก็จะมีการเรียกคุณยายให้เหมือนแบบคุณยายคุณยายคุณยายเหมือนว่าเรียกขึ้นมาให้มีสติอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งแน่นอนว่าพอหลับตื่นเช้ามาอีกทีนึงก็พบว่าคุณยายนั้นเสียชีวิตไปแล้วนะครับก็แสดงค่วามเสียใจกับคุณยายกับครอบครัวของคุณยายทุกๆท่านด้วยนะครับ
ใช ใช่ ก็ถือว่าอะไม่มีอะไรค้างคากันระหว่างไรเดอร์กับคุณยายนะ
ก็ อืม
ด้วยความเอาเขาอาจจะมีการสนิทสนมกันจริงๆ
ใช่
ก็อาจจะมีการสั่งลาหรือว่ามาบอกลานะ
อืม อาจจะมาทักทายครั้งสุดท้ายนะฮะ
ใช่อะคุณผู้ชมคะพาไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการรีโนเวทบ้าน แน่นอนนะคะว่าคนที่เข้ามาอยู่ใหม่หลังจากที่ซื้อบ้านหลังนั้นแล้ว
ครับ
จะไม่มีทางรู้ได้เลยนะคะว่าเขาจะเจออะไรบ้าง เพราะว่าการรื้อหลายครั้งเนี่ยอาจจะนำมาซึ่งการเจอความลับที่สุดแสนจะสะพรึงก็ได้
อืม ใช่
เรื่องนี้ค่ะชาวครอบครัวของแคนาดาเนี่ยก็มีการรีโนเวทบ้านค่ะ ก็มีการรื้อบ้านเนี่ยนะคะเขาต้องช็อกเลยเมื่อเจอสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังกระจกเนี่ยคุณผู้ชมลองดูนะกระจกห้องน้ำของบ้านนี่ค่ะโอ้โหถ้าเราเปิดมาเนี่ยเราก็ช็อกแทบช็อกล้มทั้งยืนเลยนะคะ
นี่ ๆ คุณผู้ชม เออ เออ เนี่ยโครงกระดูกโผล่มาแบบเห็นชัดเจนขนาดนี้เลยนะ
ใช่คือเรื่องนี้เนี่ยมีการเผยแพร่จากผู้ใช้ TikTok ค่ะก็เลยมาเผยแพร่ช่วงเวลาที่ครอบครัวเนี่ยมีการรีโนเวทบ้านแล้วก็เปิดออกมานะคะเปิดกระจกที่อยู่สิ่งที่ซ่อนอยู่หลังกระจกห้องน้ำบ้านพบโครงกระดูกปริศนาซ่อนอยู่หลังกระจก
ครับ
บ้านที่เธออาศัยมานานถึง หก ปีค่ะ ที่ประเทศแคนาดาอืม
ใช่นะ พออย่างที่บอกไปว่าพอมีการรื้อผนังออกมารื้อกระจกออกมาครับ ก็เลยมีการเห็นโครงกระดูกแบบนี้ แต่ทีนี้เขาสังเกตเห็นว่า
ค่ะ
ทำไมโครงกระดูกเนี่ยมันอยู่ในรูปร่างที่มันสมบูรณ์จังเลย
ใช่กำลังจะถามเลยค่ะว่าเปิดออกมา โอ้โฮ อยู่ในสภาพที่ถือว่าสวยงาม มีการ
ใช่
วางจัดวางได้อย่างสวยงามเลย
และที่สำคัญคือใส่เสื้อคลุมยีนอยู่ด้วยฮะ และผ้าคลุมยีนนั้นก็ยังดูดีเหมือนใหม่เป๊ะๆเลยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ทีนี้พอหลังจากที่เขาเห็นโครงกระดูกกับเสื้อผ้ายีนเนี่ยเขาก็เลยมองเหลือบไปด้านข้างคุณผู้ชมครับ เขาเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งเนี่ยมีการเขียนเอาไว้นะครับบอกว่าบลูฮ่าฮ่าฮ่าผมทำให้คุณกลัวไหมจากเจสันเลนปี
<chuckles>
สองพันสิบสาม
เออ ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้คุณผู้ชมคดีพลิกฮะเพราะว่าจริงๆแล้วโครงกระดูกนี้คือเป็นโครงกระดูกที่ผู้เช่าคนก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อประมาณเก้า
ค่ะเป็นไงคะ? อา
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการทำไว้เพื่อแกล้งคนที่จะมาเช่าต่อไป
ค่ะ อา
มีการซ่อนเอาไว้แบบนี้แล้วก็มีการเขียนเอาไว้เพื่อเป็นการแกล้งบอกว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยทำให้คุณกลัวหรือเปล่าอะไรแบบนี้อ่ะก็เลยมีการค้นพบก็เลยมีการนำเรื่องนี้มาแชร์กันในโลกโซเชียลครับก็สร้างเสียงฮือฮากันพอสมควรเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ใช่ ภายหลังนะคะ มีชายคนหนึ่งที่บอกว่าตนเองเนี่ยเป็นน้องชายของเจสันเลนค่ะ ก็บอกว่าเจสันเนี่ยเป็นพี่ชายของเขาเองที่เป็นบ้านของปู่ทวดของพวกเขา
อืม ครับ
เจสันค่ะ ซื้อบ้านหลังนี้มาแล้ว แล้วก็ทำการรีโนเวทบ้านใหม่ ก่อนที่ตัวเองเนี่ยจะย้ายไปอยู่รัฐบริติชโคลัมเบีย ทั้งนี้ค่ะ เคลลี่ก็ยังมีการเผยแพร่ข้อมูลเพิ่มเติมในคลิปต่อมานะ บอกว่ามีแฟลชไดรฟ์บรรจุภาพบ้านหลังนี้เนี่ยเอาไว้กระเป๋าด้านหลังของโครงกระดูกด้วย เผยให้เห็นสภาพบ้านในอดีต
อืม
อ่ะ ถ้าอยากรู้ว่าสภาพบ้านในอดีตเป็นยังไง ก็ลองไปคว้าเอาจากหลังโครงกระดูกเอาเอง พร้อมกันนี้เธอยังได้นำภาพของบ้านก่อนที่จะรีโนเวทค่ะ
ครับ
มาให้ดูกันด้วย ยังมีภาพของโครงกระดูกที่นี่ถูกนำมาเก็บไว้ในบ้านอีกด้วย
อืม
โอ้โห ถือได้ว่าเป็นการ ได้ให้ท้าทายนะ ให้ ให้คนที่เข้ามาอยู่ใหม่เนี่ยได้มีการลอง
ใช่
อ่ะ ถ้าคุณอยากดูคุณก็ไปเอาแฟลชไดรฟ์มาสิ
คือแต่ว่าเวลาปกติแล้วเนี่ยคือฝรั่งเองเนี่ยธรรมเนียมคือเขาชอบแกล้งกันแบบนี้อยู่แล้วก็จะมีการแบบว่าฝังเอาไปแบบนี้แต่ว่าบางทีอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่การแกล้งก็ได้อาจจะเป็นของจริงก็ได้ก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งในต่างประเทศด้วยเหมือนกันนะแต่ว่าทางที่ดีแกล้งอย่างสร้างสรรค์ดีกว่านะเพราะไม่งั้น่อาจจะทำให้คนที่เห็นเนี่ยหัวใจวายเสียชีวิตขึ้นมาได้เลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะโอ้โฮ ค่ะ ใช โอ้โฮถ้าคนที่เปิดมาเป็นคนแก่เนี่ยช็อกเลยนะ
จริงไม่ว่าเด็กเองก็ช็อกได้เหมือนกันนะ
ค่ะเด็กก็ช็อกนะ
อ่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นเรื่องชวนขนหัวลุกเหมือนกันแน่นอนว่าปกติแล้วเรามักจะได้ยินว่าเด็กๆเนี่ยมักจะชอบเห็นสิ่งลี้ลับในสิ่งที่หลายๆคนไม่เคยเห็นคุณผู้ชมครับเพราะคลิปนี้ครับมีการถ่ายไปแล้วก็ถูกแชร์ใน
ค่ะ อืม
TikTok ถึงเด็กคนหนึ่งครับบอกว่าเขามีการเห็นใครบางคนเนี่ยที่หลายๆคนมองไม่เห็นหรือผู้ใหญ่มองไม่เห็น
อา
มีการชี้ให้ดูด้วยบอกว่าตรงนั้นก็มีตรงนี้ก็มีตรงนั้นก็มีอ่ะจะเป็นแบบไหนหลอนขนาดไหนลองไปดูคลิปนี้ครับ
โอ้โฮ
ยูใจแปลกๆเนี่ย
มีอะไรแปลกๆอะไรอ่ะมูลนิธิมีอะไรแปลกๆอ่ะ มีมีผีไหม
ผีอ่ะ
มีไหม
มีจิ
ไหนยุงไหนผี อ้าวชิบยังไง <laughs> ชิบ ไม่เอาดิ ไม่เล่นแบบนี้ ไม่ไม่มีไม่มีใช่ไหม
เออเนี่ยคุณผู้ชม
อุ๊ย
คือคลิปนี้เนี่ยพอคนที่ดูเนี่ยหลายคนตั้งคำถามครับบอกว่าเป็นการจัดฉากหรือเปล่าแต่ดูจากสีหน้าแววตาของเด็กน้อยท่านนี้แล้วครับไม่น่าจะมีการจัดฉากเล่ย
ค่ะ อา ใช เพราะว่าน้องตอบด้วยความไร้เดียงสา แล้วก็เด็กเนี่ยเชื่อว่าโกหกยังไม่เป็นนะ
ใช่ เออเนี่ยพอพอถามว่าเห็นผีไหมมีผีหรือเปล่าเด็กหนูน้อยคนนี้ก็ตอบว่ามีสิ
ค่ะ <chuckles>
แล้วก็ชี้ให้ดูเลยบอกว่าเนี่ยนั่งอยู่ตรงนั้นตรงหัวมุมตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีคือชี้ไปหลายจุดมากเลยคุณผู้ชมครับทำให้หลายๆคนที่อยู่ในคลิปเองรวมไปถึงคนที่ดูเนี่ยรู้สึกกลัวขึ้นมาทันทีขนลุกซู่เลยนะ
ค่ะ ใช่ขนลุกเลย ใช่ค่ะ
เออ
คนที่ถามเนี่ยก็บอกว่า โอ้โฮ จริงเหรอคือตรงนี้ก็มี
คือ
ตรงนั้นก็มี
เออคือจุดที่หนูน้อยไปชี้เนี่ยคือเป็นมูลนิธินะฮะเพราะฉะนั้นเลยก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะเจออะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่คือเรื่องนี้นะคะ ก็ไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งแรกนะคะ ที่เด็กเห็นแบบนี้ หลายคลิปที่เราได้มีการเล่าไปค่ะมีคุณแม่พาลูกไปเที่ยว
เออ ก็มีเหมือนกัน
แล้วก็เด็กก็มีการแวะทักทายคุณยาย อย่างที่เคยเล่าไปก็มีเหมือนกัน
เออ จริงนะก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายๆหลายๆครั้งเหมือนกันแต่เรื่องราวเหล่านี้เองก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลว่าจะมีความสามารถในการเห็นแค่มากน้อยแค่ไหนนะ
อา ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เอาละครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดูอีกหนึ่งเรื่องเรื่องราวความน่ารักของเด็กนักเรียนกับคุณครูจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าครับ
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
มีอะไรเย็นๆหวานๆติดตู้เย็นไว้ ชื่นใจได้ทุกวันครับ
รถทำน้ำแข็งหวานเย็นหน้าพี่เสือลีโอ แจกฟรีถึง ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้น ลีโอ
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับช่วงห้าเช้าโชว์โซเชียลนะครับจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความน่ารักของเด็กนักเรียนกับคุณครูครับที่มีการถามกันระหว่างเด็กดีกับเด็กที่สอบตกกับสอบผ่านเนี่ยคุณครูจะชอบใครหรือว่ารักใครมากกว่ากันคำตอบจะเป็นยังไงลองไปดูในคลิปนี้ครับ
ค่ะ
ระหว่างเด็กสอบได้กับเด็กสอบตกครูจะรักเด็กคนไหนมากกว่ากัน รักเด็กสอบตก ระหว่างระหว่างเด็กสอบได้กับเด็กสอบตกครูจะรักเด็กคนไหนมากกว่ากัน รักเด็กสอบตกอ้าวทำไม ไม่ได้ยินคำนี้เหรอ รักนะเด็กโง่ รักนะเด็กโง่ รักนะเด็กโง่
รักนะเด็กโง่เหรอ โอ้โห สุดยอด
โอ้ มาก
โอ้โฮ น่ารักจริง ๆเลยนะคะ
จริงเนี่ยรักนะเด็กโง่เฮ้ย
มีการถามครูด้วย
<laughs> ชอบตรงนี้แหละชอบตรงกระตุกกันเนี่ยแหละนะนี่ก็คือภาพความน่ารักนะครับของเด็กนักเรียนเด็กสมัยนี้ที่มีการเล่นมุกตบมุกกันแบบโป๊ะบะมากๆนะ
ค่ะ ค่ะ เออถือว่าเฮฮาอารมณ์ดีค่ะ
นะเอาละครับ ใช่แล้วครับนี่ก็คือรายการห้าเช้าเล่าเรื่องนะครับที่เรานำสรุปข่าวสารในโลกโซเชียลมาให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันเอาเป็นว่าวันนี้ครับรายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ